ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแมวก็หามาเบิ่งมะพริกของคุณนิรันดร์เนี่ยเนาะ แปลงนี้มี 3 ไร่ เพิ่นหว่านใส่กับผักชีลาวเนาะ ผักชีลาวออกไปแล้ว เพิ่นก็เอาคนตัดหญ้า แต่แมวสะออนหลาย เบิ่งดอก ดอกกับมากเบิ่ง โอ้ ถ้าติดนี่บ่รู้จักสิเก็บจั่งใด สิต้นสิเอาไหวบ่เนี่ย วะ ดอกอะ ดอกเนาะ ไปเบิ่งต้นอื่น ต้นอื่นก็คือกัน ของเพิ่นเห็นบ่ สักหลัก แล้วก็ไม้ครึ่ง โอ้โห ดอกปานสิบิน วะ มื้อเพิ่นมาเก็บ เดี๋ยวยายแมวสิมาเก็บรับจ้างมื้อกะลำ มาให้เบิ่งว่าเพิ่นสิได้หลายปานใด มุ แปลงนี้ 3 ไร่ค่ะ แปลงนี้ เพราะว่ารวมเบิดเพิ่นปลูก 11 ไร่เนาะ เพิ่นมีทุนหลายค่ะ ก็มีที่หลายเนาะ โอ้ สะออนดอกมัน เบิ่ง ระบบน้ำของเพิ่นนี่ใช้หัวสปริงเกอร์ หัวยิงใหญ่เนาะ แปลงนี้ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้ลงทุนอีกแค่เบิ่ง ลองเบิ่งหลายๆ ระบบน้ำเพิ่นนะ โอ้ เบิ่ง ดอกหยังกะดอกกระเดียบอันนี้ สะออนดอกเนาะ ใส่ฮอร์โมนหยัง ของเพิ่นใช้ปลานิลทองค่ะ เพราะว่าเคยถามแล้ว ทั้งฮอร์โมนทั้งปุ๋ยเนาะ เพิ่นได้สูตรมาใหม่ นี่แมวมาถ่ายให้เบิ่งนะคะ ฮอร์โมนเพิ่นก็เป็นซองเนาะ ปลานิล เบิ่ง ทั้งเบิด 3 ไร่ หัวยิงเพิ่นติดไว้สี่หัวค่ะ เบิ่ง ที่แม่ค่ะ เบิ่งระบบน้ำเนาะ โอ้ งามจัง ดกปานนี้ต้นสิค้ำไหวบ่ฮึ เบิ่ง ลมแฮงค่ะ มื้อนี้ลมแฮง ต้นนี้ก็ดก เบิ่ง ว้า มากดอก ลมแฮงจังเด้อ <laughs> ดกแท้ๆ อันซุปเปอร์ฮอตอัมพวาเนาะ พริกขึ้นนะ โอ้ ถ้าติดเบิดนี่เธอ โอ้ มีมุ้งอยู่แล้ว นี่หัวยิงกันนะ นี่ยิงได้ไกลค่ะ ระบบน้ำก็ใช้สายยางเนาะ ใช้สายยาง พุ่นสายยาง มันก็เอาแป๊บไว้ทางกลางค่ะ มีอยู่ทั้งหมดสี่หัว หัวนึงยิงประมาณหกแปดแปลงค่ะ จะหกแปลง แปลงที่เจ็ดกวมกันพอดีไปถึงแปด ข้างนี้สี่ข้างนี้สาม ข้างนี้สามแปลงก็ไปสามแปลงสี่แปลง ยิงได้ประมาณหกแปลงค่ะ นี่สายยางคนนั้นเนาะโอ้ ดกดก โอ้ ดกปานนี้ ว้าว ดกกระเดากระเดียดกคักคักนี่ทางนี้ก็ดก โอ้ มากไงบ่เฮ้ยเนี่ยเบิ่งเด้อเดี๋ยวจะแมวอีกจากอาทิตย์หนึงเดี๋ยวแมวสิมาให้เบิ่ง นี่ระบบน้ำเพิ่นเอาไว้ทางกลางเนาะ แล้วมีสายน้ำ แบบนี้ประหยัดกว่าหัวน้อยเขาเนาะสปริงเกอร์น้อยน้ำเบิดหลายค่ะ อันนี้เบิดบ่หลาย เบิดแป๊บนอนกลางแล้วก็สายยาง ถ้าทุนน้อยก็แบบนี้ค่ะ แต่ข้อเสียมันก็คือเวลาลมพัดมาแห้งๆแบบนี้ยิงบ่ตรงเป้าหมายหรอกค่ะ เนาะ ค่ะคลิปนี้ก็พอสำนี้เนาะ ถ้าอยากรู้ว่าไหหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใด กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ